สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขั้นตอนการร่วมลุ้นกิจกรรมแจกทองจาก EOK นะครับ 1. เปิด Eagle of Know ใน Channel YouTube ครับ กด Subscribe 2. เปิด Facebook ครับผมไลค์เพจ Eagle of Know และกดติดตาม 3. ทำการแชร์คลิปมาที่ Facebook นะครับผมและติด #EOK แจกทอง 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1 ซับ 2 ไลค์ 3 แชร์ แค่นี้คุณได้ร่วมลุ้นทองแล้วครับผม
คุณรู้จักรถแต่งแนว VIP หรือเปล่า เรามักเห็นรถเหล่านี้โลดแล่นอยู่บนจอภาพยนตร์ และหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่บ่อยๆ เพราะรถแนว VIP ได้รับความนิยมมากในหลายประเทศ และแผ่ขยายความฮิตมายังบ้านเราได้สักพักแล้ว รูปแบบของมันแตกแขนงออกมามากมาย ผมจะพาไปรู้จักมัน และไปดูรถแต่งแนว VIP แบบฉบับของเมืองไทย ที่กำลังฮิตสุดๆ รถแนว VIP ในบ้านเราเริ่มฮิตกันมาสักพักแล้ว สมัยก่อนรถที่นำมาแต่งแนวนี้ ต้องเป็นรถที่ตรงแนวเท่านั้น รถ VIP ค้าตามหลักสากลแล้ว ต้องเป็นรถซีดานขนาดใหญ่เท่านั้น เช่น Toyota Crown Nissan Cedric Lexus LS เป็นต้น รถแบบนี้คือ VIP car แท้ๆ ส่วนรถในบ้านเราเช่น Camry Cefiro ถือเป็นรถระดับ Mid-size ซีดาน ดังนั้นต้องเรียกรถแบบนี้ที่แต่งแนว VIP ว่า VIP Style แต่ไม่ใช่รถแบบ VIP car ถึงจะถูก รถแนว VIP ไม่จำเป็นต้องเป็นรถแพงเสมอไป เพราะยุคหลังๆ ญี่ปุ่นเริ่มนำรถไซส์เล็ก มาตกแต่งแนวนี้กันมากขึ้น ในบ้านเราเริ่มได้รับความนิยมจากการแต่ง Camry Accord และ Sienna จนปัจจุบันระบาดในรถเล็กๆอย่างมากมาย เพราะสามารถตอบโจทย์ความสวยงามได้เต็มๆ ทั้งภายนอกและภายใน ใครที่ได้สัมผัสรถแนวนี้ มักหลงไหลเสน่ห์กันแทบทั้งสิ้น รถ VIP ไม่เหมือนรถแนวอื่นๆ สามารถใช้งานได้จริงทุกวัน ไม่มีปัญหาจุกจิกเรื่องเครื่องยนต์ รถ VIP หรู ขับไปไหนก็ได้ ในสมัยก่อนรถแนว VIP มักจะมีอุปสรรคในเรื่องของความเตี้ย ถ้าเจอเนินสูงๆก็ไปไม่ได้แล้ว แต่สมัยนี้ได้มีการนำช่วงล่างถุงลมเข้ามาใส่ในรถแนว VIP ทำให้สามารถเลือกระดับความสูงได้อย่างหลากหลาย อุปสรรคเรื่องนี้จึงหายไป คอนเซปต์ของรถแนวนี้ต้องเรียบร้อย ไม่ดูซิ่ง ล้อก็ต้องเป็นลายที่ดูสุภาพ ไม่จำเป็นต้องเป็นล้อโครเมียม และใหญ่เสมอไป แต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องเป็นล้อแท้ จากสำนักผลิตที่มีมาตรฐาน วัสดุชั้นดี ลายต้องไม่ใช่แนวเรซิ่ง ใส่กับรถแล้วดูสวย หรูหรา ลงตัว ดูเป็นผู้ใหญ่ ส่วนเรื่องของขนาดล้อต้องเหมาะสมกับรถ สีของรถ ควรเป็นสีแนวสุภาพ ให้อยู่บนพื้นฐานของความเรียบร้อย หรูหรา ดูสุขุมนุ่มลึก น่าเกรงขาม สไตล์การตกแต่งแนว VIP มีด้วยกันหลายแบบ แต่ทุกแบบล้วนดัดแปลงมาจาก ยากุซ่าสไตล์ และ Luxury Style ด้วยกันทั้งนั้น สองแบบนี้ถ้ามองดูเผินๆ อาจคล้ายกัน จะแยกความแตกต่างของแต่ละแบบด้วยอารมณ์มากกว่า Luxury Style แนวนี้จะต้องมีความหรูหรา แบบเรียบๆ ไม่โอเวอร์อลังการ เมื่อมองแล้วต้องดูดีมีสกุล ถ้ามีโป่งล้อ ก็ต้องเป็นแบบเรียบร้อย ล้อต้องเหน็บเข้าไปในซุ้มได้พอดี สีตัวถังต้องดูสุภาพ ชิ้นส่วนทุกชิ้นต้องลงตัว ไม่มีหางหลัง หรือถ้ามีก็ต้องเป็นแค่ตูดเป็ดเล็กๆ ไม่ใหญ่เกินไป ยากุซ่าสไตล์ แนวการแต่งแนวนี้ต้องมองดูแล้วโหด นำมาก่อนเลยครับ แบบว่าเห็นรถแล้วต้องนึกถึงคนขับ ต้องสักลายมังกรเต็มตัว มีดาบซามูไร ปืน อะไรทำนองนั้น การแต่งแบบนี้ต้องใส่ความเป็นญี่ปุ่นเข้าไปเยอะหน่อย ต้องให้อารมณ์ยุ่นโชยมาอย่างอบอวล อย่าให้ออกแนวดริฟต์อย่างเด็ดขาด รถแนวนี้ต้องเน้นชิ้นส่วนแบบอลังการ ท่อไอเสียต้องใหญ่ ปลายท่อต้องยื่นออกนอกกันชนเยอะๆ และต้องเห็นหม้อพักชัดเจน ถ้ามีหางก็ต้องใหญ่ๆ ถ้ามีโป่งก็ต้องใหญ่ๆโหดๆ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าไม่มีโป่งก็ยากุซ่าได้ เพราะชิ้นส่วนบางรูปแบบ สามารถบ่งบอกสไตล์ของมันเอง เช่น ชิ้นส่วนไดอาน่า จากสำนัก Insurance หรือ Junction Produce ซึ่งบางแบบก็ยากุซ่าได้ หัวใจของรถ VIP Style 1. Stance and Fitment หมายถึง ระยะการโหลดที่สวยงาม สิ่งนี้สำคัญมาก เพราะมันบ่งบอกถึงรถแนวนี้ คือซุ้มล้อต้องลงมาแตะขอบยางเป็นอย่างน้อย ถ้าอย่างสวยมากๆคือ แตะขอบแม็กพอดี และการใส่ล้อให้ตัวแม็กล้นออกนอกตัวถัง เพื่อโชว์ขอบล้อสวยๆ และต้องปลิ้นๆ มีเคล็ดลับคือต้องใส่ยางให้หน้ากว้างน้อยกว่าปกติ แก้มยางจะได้โค้งกลม อย่างที่ชาว VIP เรียกว่า ยางดึง หรือดึงยางนั่นเอง ซึ่งจะทำให้ยางมุดเข้าไปในตัวถังได้ โดยสามารถโชว์ความสวยงามของขอบแม็กได้ สิ่งที่ต้องเน้นมากที่สุดคือ ต้องโหลดให้ระยะระหว่างขอบยางกับซุ้มล้อตรงกันแบบพอดีพอดี โดยระยะห่างระหว่างยางกับซุ้มต้องอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วมือ สอดฟิตฟิต ในบ้านเราอนุโลมให้ 2 นิ้วสอดได้ เนื่องจากสภาพถนน ถ้า Stance and Fitment ไม่เหมาะสม จะแต่งมากแค่ไหน ก็ไม่มีทางสวยได้อย่างแน่นอนครับ 2. Body Kit เมื่อจัดการล้อกับยางให้ได้ระยะเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องหาชิ้นส่วนที่สวยงาม ลงตัว ไม่แต่งซิ่งเหมือนรถแนวเลซิ่ง ช่องลมไม่เยอะ เรียบๆ แต่ดูดีมีสไตล์ การเลือกชิ้นส่วนนั้นสามารถหาดูได้จากเว็บไซต์หรือหนังสือ ซึ่งหาไม่ยากในปัจจุบันนี้ 3. Accessory เป็นสิ่งที่รถแนว VIP ต้องมี แต่ต้องเป็นแบบตรงแนว เช่น โลโก้ฝังเพชร ภายในมีม่านบังแดด มีบาร์วางแก้วน้ำ มีชุด home theater ภายในรถ เป็นต้น ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ